ปลูกตอนที่แบบก่อนฝนจะมา กำลังแตกกิ่ง งามแล้ว แต่เราไม่มีแมลงมากินใบละ รอดละ ชอบมากดอกนะ ดอกมันสีม่วง ปลูกไป20ต้น รอดหมดเลย แต่ว่าก็ต้องมีแบบว่า น้ำเนี่ย เอามาใส่เอาไว้แบบว่า ไม่ให้แบบว่า <laughs> ขี้เกียจรดน้ำไง เพราะว่ามันจะรดน้ำอยู่ช่วงนึงอะ รดไม่ไหว เดี๋ยวถ้าเกิดมันโตขึ้นมาหน่อยอีกประมาณสัก5ปี มันก็จะมีดอกสีม่วงๆ เป็นแถวยาว ด้านหลังนี่เป็น ทุ่งข้าว แต่ว่าก็หญ้าเยอะมาก ปีนี้หญ้าเยอะ เพราะว่าฝนมาช้า ไม่มีแล้วนะครับ กล้วยด่างที่เขาขายแพงๆกัน มีแต่กล้วยที่มันกินได้นะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็ เป็นเม็ดแล้วว่า อันนี้คือ ต้นหางนกยูงพันแคระนะ นึกว่าจะไม่รอด เดี๋ยวเนี่ยได้เม็ดมาเดี๋ยวปลูกเพิ่มเลย ให้มันแบบว่า ขึ้นแบบเป็นแถวยาวตามนี้เลยอ่ะ คือเป็นคนที่ชอบต้นไม้แล้วก็ชอบดอกไม้ สีแบบ สดๆอ่ะ มันดูร่มรื่นดี ตอนนี้อากาศ ก็เย็นอยู่นะ นี่จะน่าประมาณเกือบ7 โมงแล้วเนาะ กล้วยนี่ก็คิดว่าก็น่าจะรอดอยู่หรอก รอดหน้าแล้งเพราะว่า ไม่ได้วางระบบน้ำ เดี๋ยว ค่อยๆทำเท่าที่เรามี ด้านหลังนี่เป็นตะไคร้ ตะไคร้ก็โต หัวโตมาก หัวแบบว่า เท่านี้ เนี่ยกล้วยกินได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่า ต้นละล้าน ไม่ได้ไปขอชาวบ้านมา ปลูกกินได้ แต่ว่าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยกินหรอก ให้วัวกิน ถ้ากินไม่ทันก็เอามาตากแห้ง เนี่ยเพิ่งรู้ว่าไอ้นี่มันเป็นเม็ดอ่ะ เดี๋ยวหว่านเลยอ่ะ หว่านให้เขาเกิด หว่านให้เขาเกิด โตแล้วอ่ะดีใจจังเลยอ่ะ ไม่ต้องมาแบบประคบประหงม เหมือนช่วงหน้าแล้งอ่ะให้แบบว่า มันรอดอ่ะ เพราะว่าอีสานมันแล้งไงระบบน้ำมันไม่มีแล้วมันแล้งแล้วมันก็ร้อนมากก็มันก็แบบไม่มีน้ำ คือปลูกอะไรมามันก็ไม่เหลือแหละคือแบบว่าเวลาแล้งนี่คือแล้งจริงนะ คือใครไม่เคยอยู่อีสานจะไม่รู้เลยว่า ความแล้งมันแบบ มันแย่แค่ไหนอ่ะมันร้อนแห้งอ่ะมันร้อนแบบ ร้อนแบบร้อนแบบ ดำเลยอ่ะดำอ่ะ ร้อนผิวแห้งอ่ะ เราจะเพาะเมล็ดอันนี้ไปด้วย นี่เมล็ดเยอะเลยอ่ะ เราจะปลูกไปเยอะเลย โชคดีจังเลย น่าจะมีหลายหลายต้นด้วยอันนี้ก็มีประมาณ30ต้น ปลูกตามแนวที่เป็น แนวคูตรงเนี้ย ให้อาหารปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับ